เข้ามาเด้อ เข้ามาเด้อ มาเซาฮ่มก่อนเด้อ เซาเมื่อยเอาแฮงก่อนเด้อ บุกอยู่หั่นบ่ มาได้ มาได้ ฮ้อนนะ มานั่งเซาเมื่อยพี่น้องเอ้ย เซาเอาแฮงก่อน เอา เปิดคลิปออกมากะอยู่พี้แหละเนาะ อยู่หน้าเฮือนหน้าซาน หรือว่าข้างบ้านข้างเฮือนของแม่น้องเตอร์เอง พ่อไอ้เตอร์เพิ่นเอาดินมาใส่แต่หลายมื้อนั่นล่ะ ส่วนแล้วแล้ว แต่มันบ่นั่น มันบ่เพียงกันนะ มาปรับให้มันนั่นกันแน่พี่น้องเอ้ยนี่ ปรับให้มันเพียงให้มันอันนั่นกันแน่เนาะ มันบ่อนลุบบ่อนนูน ก็เลยมาเฮ็ดใหม่ กับพากันปรึกษากัน เว้ากันกับแม่น้องเฌอว่า ถ้ามื้อบุญนี่กะเพิ่นออกมาจูดบั้งฟืนบั้งไฟอยู่นี่กะย่านว่าสิมากางเต็นท์อยู่ข้างเฮือนแม่น้องเตอร์นี่บ่ หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากปรับดินให้มันสม่ำเสมอกันแน่เนาะ ย่านว่าเอามากางไว้นี่ พอดีแจกน้ำเลยหั้นนะ หรือแนวใด ก็จั่งว่ากันใหม่อีกเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีตอนยามแลงๆเนาะ ตอนนี้กะบ่าย 2 3 โมงแล้วล่ะ ค่ำเติบแล้วเนาะ หลังจากขึ้นมาแต่วัดแต่วา ก็มาต่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางเฮือนทางซานเนาะ มาปรับดินก่อน เอาเสียมจกนะเฒ่าผู้ แม่น้องเตอร์ก็มานั่งเซาเมื่อยกินน้ำก่อน เสียมจกกวาดลง
สบายดี
โดย <laughs> หากะฟื้นขึ้นมาติ หากะฟื้นขึ้นมาแต่ไข้ได้ 2-3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มาน็อกอีกบุญใหญ่พอแฮงแล้วเนาะ
ป่วยยาว
บ่ได้ บ่ได้บัดนี้ บ่ให้อันกินเหล้ากินเบียร์ได้บ่ ของแนวโตบ่คือหมู่ มื้อนั้นมื้อสงกรานต์ไปกิน <coughs> นั่นเบียร์กินช้างนำหมู่ โดดมานอนไข้เท่าใดมื้อจั่งสิลุกเนาะ
เอาผัว
พุ้น ลูกชายกะ
แล้วเป็นไข้แล้ว
โดย นั่งเบิ่งพ่อเฉย <laughs> เอามาได้กุ๊บอีแม่นะ มาให้แม่สิเริ่มชวดอีกได้บัดนี้ มานั่งพักผ่อนได้ มื้อเช้า อันมื้อตอนหลังจากมื้อเช้านี้ลงไปใส่บาตรเนาะ ตักบาตรทำบุญอยู่ทางวัดแล้วกะเพิ่น
น้ำเย็นลูกวะ
น้ำมาให้พ่อกินได้ลูก เพิ่นแจกของพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาขายของขายเครื่องเพิ่นน่ะเนาะ ต่อจากคลิปก่อนนั้น บางคนกะ ได้หม้อกระทะกะทิหลายอย่าง ได้หยังเจ้า
บ่ได้หยัง ตั้งใจว่าสิลงเอาพัดลมว่
ะ แต่เพิ่นว่ามีจกสลากว่ะเนาะ
เออ ลงไปนั่งจนเมื่อย อยาก
เพิ่นฮ้อน
ขึ้นมา
อากาศฮ้อนได้กลางคืนน่ะนอนฮ้อนอยู่ อยากได้พัดลมบาดนี้ พัดลมอันเดียวส่ายไปส่ายมาอยู่ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย กลางค่ำกลางคืนนั่นยังอยู่บ่ได้ ฮ้อนอีหลี จักดีได้ได้ผู้ทางใต้ผู้มืดฟ้ามืดฝนครึ้มมาอยู่ได้ เบิ่งช่วงสีนั่นอยู่ ช่วงสีตกบ่หรือได้ใด พุ่นหลานน้อยก็นอนอยู่ในพุ่นแหละ อากาศสีฮ้อนครับ มันนำเป็นไข้อีกแล้ว หลานน้อยก็ได้ โอ้ย เป็นไข้บ่อยทางน้องอินเตอร์เพิ่นก็ได้ เนาะ เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง เพิ่นนอนถ่าอยู่ในพี้
แม่เอาไปเด็ก ว่ากันหมูแล้ว
ใช้ลูกใช้ นี่ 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 จ๊ะเอ๋ เฮ้ย โอ้ย อีหล่าเป็นหยัง เออ มาชวนดินนำป้าพี่มาลูกมา บ่ลูก โอ้ย ออกแฮงงานมาลูกมา โอ้ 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 เบิ่งแน่ เห็นโอแฮงไห้ โอ้ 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 มีแต่เสื้อผ้าอ้ายต้าเด้อ แก้วกระพูนอยู่ โอ้ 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 สบายดีบ่ลูก เออ เจ้าไห้หยังลูก เจ้าไห้หยัง
สบายดีเด้อ
โอ้ย บ่สบายแฮงไห้พี่น้องเอ้ย เออ นอนบ่ลูกบ่ นอนบ่ นอนถ่าเด้อ อยากกินข้าวบ่ลูกบ่ โอ้ย เออ มาจ้ะ มา มาชวนดินนำป้ามาลูกมา มา มาซอยป้าหน่อยไว้ จักหน่อยมื้อบุญนี่เจ้ามานอนอยู่นี่ได้มื้อบุญนี่เด้อ มาเบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟชาดเด้อ เด้อ เอ้ย กินจุอ้วนลูกละ เอ้ย หลานน้อยก็ไข้อีกแล้วป้าดุงเอ้ยเนาะ
บ่ได้ไข้อีกแล้วนะ บ่ได้เซา
บ่ได้เซาเลยติ
บ่ได้เซาเลย
มีแต่เป็นหวัดเป็นไอเป็นบ่อยพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นนี่ใดที่เกี่ยวกับ
ไข้แน่ก็มาพึบมาอีกเด้
ของแนวบ่ได้หยุดเลยบ่
เออ บ่ได้หยุดเลย
ไข้เรื่อยไข้เดิงเนาะ เออ โอ้ย โอ้ย เมื่อยนำคนน้อย ไข้เรื่อยไข้เริงนี่เด้
น้อยเท่าใดแฮงน้อยเข้าไปอีก
แฮงน้อยบัดนี้ 7 เดือน 8 เดือนน่ะก็ยังน้อยๆ เออ นอนได้ซะเด้อ นอนเด้อลูกเด้อ ป้ามาชวนดินก่อนเด้อ อย่าไห้ อย่าไห้ลูก บ่กวนอ้ายเต้ยต้าก็ไปดินนะ เจ้านอนซะซะ เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย ไข้หลานก็ได้ นอนแล้วตื่นมาจะมาเด่นนี่น่ะ ฮ่มอยู่ดอกหน้าบ้านหน้าเฮือนกะ คักอยู่ดอก มีต้นไม้ฮ่มเย็นอยู่เนาะ ดอกไม้แดงสะดืออยู่ มันก้อนใหญ่เนาะ พี่น้องเอ้ย มันอยากก้อนใหญ่นี่ ดินดาก ดินเนี่ย ดินแดง คนสิเต็มเบิดแล้วแถวนี้พี่น้องเอ้ย ตามเฮือนตามซานตามฮั้วตามหยังเนาะ มันบ่แดดไคดอก ถ้ามันแดด โอ้ย สิอบอ้าวแม่นง่าย แม่น้องเฌอว่าอยากมากางเต็นท์อยู่นี่บ่ หรือว่าสิไปกางอยู่ท่งนาบ่ หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย ไคดอกเนาะ เต็นท์เฮากะมีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเต็นท์ของพ่อตู้เอง มากางกะบ่ได้เซ่าของไผ ไคแน่ อ่ะ มาซะพี่น้องเอ้ย มาเตรียมส้วนขี้ดินก่อนเนาะ ปรับดินปรับอันนั้นให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน เตรียมพื้นที่เคลียร์พื้นที่ไว้ก่อนเนาะ เพื่อสิมีญาติพี่น้องหรือว่าหมู่คู่มาร่วมบุญนี่กะ
แล้วหมู่คู่มากะบ่ได้มีหยัง หมู่คู่อีกครับ
พอแล้วว่าหมู่มาหลิ้นมางานบุญแล้ว มันสิมาพักเซาหลิ้นทำนี่แล้วนี่ เป็นให้อยู่ในกินกะบ่มีหยังแล้วเนาะ น้ำในนี่แหละ กินไปนี่แหละ สิได้หยัง
ซี้นมันใ
ช้ บ่ได้จดซี้นจดไขนำหมู่เนาะ
ซี้นครับ
พูดเท่าใดน่ะ
500
500 ผู้บ่ 500 กะยังซื้อให้ลูกอีก <laughs> มื้อวานนี่ให้พ่อไอเตอร์เพิ่นไปขายข้าวมาใช้หนี้ป้าพี่น้องเอ้ย ติดหนี้เลา เอาขี้ดินนี่แหละ ยืมเลา เงินบ่พอ ยังไงไว้
เนาะ ได้
ได้อันส่วน เอาเป็นโจ๊กใหญ่ไป สบายดีพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่เนาะ ภายในมันบดแล้วนี่ ตอนเว็นกับตอนเที่ยงนะฮ้อนฮ้อน สองมื้อสามมื้อเนี่ยฮ้อนแฮง ถ้าฮ้อนหลายกะหายใจฝืดใจตัน หายใจบ่ออก คนบางคนเป็นพยาธิอยู่แล้ว ไป เบิ่ง ข่อยสิเคลียร์นี่ลงมานี่ ทางใต้พุ้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลย กวดลงมาให้เคลียร์ก่อน ฝนตกลงมาสิเปียกได้เนาะ มื้อนั้นกะเฮ็ดยังบ่แล้วกะ
เปียกเลย ฮ
ะ
ตกค่อยมื้อนี้กัน
บ่ได้บัดทางมื้อเฮาตกเลยมื้อนั้นน่ะ มื้อไปหลิ้นนำพ่อตู้มื้อนั้นโลด ทางลาวบ่ได้ตกเด้ มื้อวานนี้ครึ้มมาอยู่ทางผู้ จักว่าตกบ่จัก บ่ได้ถามนะ
เก็บถิ่มหัวกาบหมู่
เก็บหัวกินได้เจ้า หัวเฮานี่ได้ ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ลงมาจุดนี้ ทางวัดพุ่นกับเพิ่น ห้ามต้นไม้ต้นโพพี่น้องเอ้ย ต้นโพง่ามันหลอกเนาะ เพิ่นก็เลย ตัดออก ให้มัน อันนั้น ย่านว่ามัน บัดมื้องานบุญน่ะ ย่านฟ้าลมฝนตกมาแหละ ย่านมันหักทับคนเนาะ ผู้ เพิ่นหาน ทางวัดผู้หลังหึ่มด้วยเมื่อกี้นี่ โอ้ย ฮ้อนแดดได้พอเอ้ย แดดมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ไหว แดดดีๆเด้ บัดแดดก็แดด แดด แดดฮ้อน คักดีๆ แม่น้องเฌอเพิ่นว่ามีโรงทาน เพิ่นสิเอาน้ำ เป็นพวกน้ำส้ม พวกดีโด้ แล้วก็พวกน้ำเปล่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ มันก็ให้แจกพี่น้องเพิ่นมาร่วมงานบุญบั้งไฟในบ้านเฮานี่กะ เพราะว่ามีน้ำมีในกิน อากาศร้อนไปซี่เนาะ กินน้ำกินใน เอ้า วัวเข้ามาจะขายงัวบ่ กินต้มเขือได้ โอ้ มืดฝนมาได้ทางประตูพุ้น จุกระวังฝนตกได้ด้วย ลมมาได้ ยากนะ
ปลูกนี่หาแนวมาปลูกเลย ได้กินเยอะ
เออ ปลูกไว้ได้จ้ะนะ เขาว่าอยู่ ได้ยินว่าแม่นเชื่อว่า ว่าจันว่า สิหาหยังมาปลูก ถ้าปลูกแนวกินใบนั้นได้อยู่ เขาว่า ปลูกแนวกินหมากสิยอมเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ คือปลูกหมากแตง เห็นบ่ที่แมงเตอร์ถ่ายคลิปลงไปนะ แถวนี้ ที่แมงเตอร์ปลูกปีที่แล้วเนาะ เครือน่ะงามงาม ใบละบ่เว้า มันหมากพัดว่าบ่สมกับเครือนะ เป็นอยุ่หักบ่สมกับเป็นเครืองามนะ ถ้าเครือมันนี่คือสิหาบไปขายบ่บาดบ่ไหว แต่ว่าเป็นลำเล็กลำน้อยนี่ ปลูกแนวกินใบยานางบ่ บ่ได้กินแล้ว อันโต๊ะสนุกอันนี้เพิ่นก็ยังบ่มาเอาเนาะ เจ้าของเพิ่นว่าสิมาเอาอยู่ ยังบ่มา ยังบ่เห็นมา
แม่เรื่อยๆ เขาว่า เห็นบ่เอาเนี่ย
เอามายังว่าเพิ่นเอามายังว่าเฮาเอาดินไปถมนี่ หันแปนเนี่ย เฮาสิมากางอยู่นี่ ใครแน่นอนเพิ่นเนาะ มันแปนอยู่เนาะ โต๊ะสนุกอันญาติพี่น้องเพิ่นเนี่ย เพิ่นเอามาไว้เฮือนป้าตะกี้ เพิ่นก็มาเอาเด้อ เพิ่นว่าสิมาเอาแล้วตะกี้ เป็นบ่ลูกน่ะ มึงแน่แดดน่ะเฮ้ย ปลูกไม้อยู่นำวัดนำวาหลายอย่างนะ ขนาดฟ้าลมฝนตกมาได้นี่ ฮ้อนเลย มืดฝนมาแล้วพุ้น ขั้นไดนี่ห้าขั้นตะกี้เนาะ มันนี่รถ มันดินมันบ่อยากเพียงกันเลย ถมซะพี่น้องเอ้ย ให้มันเหลืออยู่สามขั้นเนาะ ดินยังบ่นั่น
ต่ำเนี่ย
มันต่ำโพดเนาะ
สูงเพียงกันก็ทางเนี่ย ทำกันแล้วมัน
ใช่แน่ ต้องทุบต้องอันนั้นก็ได้นี่ ให้มันเจ็บเนาะพ่อเนาะ ต้องหาดินอันนั้นมาทุบให้มันเจ็บว่ะ มันแตก ก้อนดินมันแตก
เจ็บบ่อยู่
ฮ้อนแท้นี่ โอ้ย มื้อนี้มืดฝนมาเฮ้ย ผู้ทางหลังเจ้าผู้ ผู้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเลย ทางผู้ คือสิตกแล้วบาดนี่ คักแน่ดีแล้ว ฮ้อนได้เสื้อเปียกหมดเลย หน้าบ้านก็ไคแน่เดี๋ยวนี้ ได้ฮ่มเลย ดอกไม้มีแต่ดอกไม้ได้หล่นน่ะ ปัดแล้วก็กวาดมื้อเช้านี่ก็หล่นอีกเลย เต็มอยู่
งามเนาะ
งามได้ดอกนี่ เวลามันเป็นดอกเนาะ เต็มอยู่ ดอกแดงสิดุอยู่ คักอีหลี พอดีได้ฮ่มข่อยว่ะ ต้องหาหยังมาปลูกอยู่ทางนั้นพอให้มันฮ่ม หน้าบ้านหน้าเฮือนพี่น้องเอ้ย นี่ก็มาปรับดินก่อน ให้มันเพียงก่อน พอไอ้เตอร์เพิ่นไขให้งัวเขามากินหญ้า งัวก็บ่มีฮอดหญ้ากิน มันแห้งแล้ง ฝนตกกะตกใส่เนี่ย ผัดตกใส่หน่อยนึง ผัดแดดผัดลายบัดนี้เนาะ มันฮ้อน เอามาใส่ทางนี้อีก ได้บ่ได้จะเอาก้อนหินเอานั่นมาทับ มันเพียงทาง เรื่องนี้ นี่ทำไมทางน้ำลง โอ้ ไปใกล้ต้นไม้เลยลูกเอ้ย ไปเต้ย ให้เพิ่นห้ามต้นไม้ พากันไปใกล้เพิ่นได้ บ่ไหวแล้วเฒ่าจ่อย ไปนั่งเช้าเมื่อยกัน
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแต่เช้าเมื่อย เฮ็ดของเฮาเองบ่ยากเนาะ
เตะ
ก็เฮ็ดของหมู่อย่าว่าหมู่ฮ้ายเนาะ
เออ
คือเฮ็ดของตัวเองบ่
เฮ็ดของหมู่จำเป็นนี่แหละก็เฮ็ดอยู่ซั่นแหละ
มันเมื่อยแล้วก็เซาเมื่อย เมื่อยก็บ่เมื่อยปานใดดอก แต่มันแดดเนาะ มันฮ้อน ฮ้อนแดดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยามฝนเฮาก็พอได้ปลูกหั่นปลูกนี่ใส่ก็ได้จักเนาะ พอได้กิน
แหละเนาะ
อาหารหานี่มาซับใส่แตงสลี พอได้ให้ลูกให้เต้า
แตงยังใช้พอได้กิน
ไฮ่พ่อตู้ก็กว้างๆนะไฮ่ดอน
บ่ ปลูกพริก
ปลูกพริกคือเฮือนบ่าวเตียงนี่
บ่
แล้วซื้อดินนี่มาถอกเป็นกองเป็นกองไว้ ได้เฮ็ดเป็นโพนนะ
เออ
ปลูกหมากพริกหมากเขือนั่นหลายเฮือนนั่นน่ะ
เออ
พ่อตู้ลูกมันเด้ ซื้อมาปลูก ลาวเป็นคนปลูก ลูกเต้าซื้อมา ไปใกล้ต้นไม้เด้อลูกเด้อ ย่านนะ เขามาเชียร์บั้งไฟนี่ ดินแจบนี่ คนเต้นอยู่
มีฮ่มเลยเนาะ คนฮ้อนง่ายแล้ว
ฮ่มเฮือนฮ่มซานเฮานี่แหละ กับมาเชียร์เฮาแหละนี่ มีคนสิเต็มเบิดแล้วน่ะ ออกมาแล้วบ่ลูก ได้ว่านอนน่ะ เจ้าเบิ่งแน่ มืดฝนมาแล้วพุ้น ฝนสิตกห้ามคนสิไข้แล้วลูกเอ้ย ฝนมันสิมืดส่ำใดติ เจ้ามืดกว่าฝนบ่ มากินเขียดลุงเจ้าผู้ไป ลุงเจ้าโทรมา ว่าเราทอดเขียด ฮะ ทอดเขียด โอ๊ย ว้าย ฮ้อนเด้ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลมมาเลยเด้นี่ ย่านพายุอยู่นี่ วานนี้จักทางไหนบ้านย่าน้องจุกเพิ่นนี่จัก หมากเห็บตกพี่น้องเอ้ย
ตกรอบปีอะ บ้านเฮาปีนะ
ขี้งออยู่นี่กะย่านอยู่ สิมีลมมาแฮงอยู่จักเทื่อนี่ บ่ได้ นี่แหละสิมาให้มันเพียงกันนี่แหละพี่น้อง อันนี้สิเป็นทางน้ำไหลมาแต่บ้าน ให้มันไหลลงพุ้นเนาะ ไหลลงไฮ่นาพุ้น น้องเตอร์ก็สิมาเอาดินลงมาแถวนี้ ปรับให้มันเพียงกัน ให้มันเสมอกัน แล้วก็บางทีก็ย่านว่าแม่น้องเฌอเพิ่นเอาเต็นท์มากางอยู่นี้เนาะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าบ่ซั่นก็สิไปกางอยู่ท่งนาพุ้น เพราะว่ามันใกล้ห้างบั้งไฟเด้เนาะ เวลาเพิ่นออกมา คนสิมาอยู่ท่งนาพุ้น บัดมันสิจ่อโพดเด้ ว่าคนต้องนั่งแถวนี้แล้วนี่ เบิ่งนี้ โอ้ ห้างบั้งไฟก็อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย เห็นเด้เนาะ เพิ่นเตรียมไว้เลย พอดีได้อยู่นี่ข่อยว่า เหมาะได้นี่เนาะ กางเต็นท์อยู่นี่ บัดอยู่ในวัดพุ้น บัดเฮาสิแจก บัดช่วงเพิ่นมาเอาบั้งฟืนบั้งไฟมาจูดนี่เด้ ห้างบั้งไฟเพิ่นกะนั่นน่ะ เตรียมแล้วนี่ ใกล้สิมาฮอดแล้ว วันที่ 30 อีก 2-3 มื้อ มื้อที่ 4 แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ 3-4 มื้อ เอ้า มายังอันนี้สิไห้บ่ได้สิหัวนี่บ่ บ่ดุละ สิไห้หรือสิหัวนี่ เออ
รุ่นนี้สิไป
เฮ้ย มาช่วยป้าบ่ได้มาเป็นกำลังใจบ่ได้มายังนี่ กำลังใจเครียดเมื่อยกว่าเก่าแท้นี่ เออ
ให้กำลังใจป้าเด้
ไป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 ซะป้า ป้าสิชู้ๆเด้อ ป้าสิมาขุดขี้ดินนี่ก่อน ป้าสิจบคลิปไว้ก่อนเนาะ
โอ้ย
ไห้เลยพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ เพิ่นบ่สำบาย นานก็ได้เนาะ ไปซะ แม่น้องเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้ลงสามคลิปรวดเลยพี่น้องเอ้ย
เก่งอีหลี
เก่งอีหลี แต่จะลงไปจักสิไลฟ์หรือบ่หั่นแหละข่อยว่า จักสิมีคนเบิ่งหรือบ่แล้ว ลงไปแล้วเนาะ สู้เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มีหยังก็ลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง บางทีก็มีสาระแน่ บ่มีสาระแน่เนาะ ก็ถ่ายไปเรื่อย
มันก็ต้องมีสาระเบิดนั่นแหละ
แล้วแต่ผู้มักผู้เบิ่ง ผู้บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งให้ก็ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ ถ้าผู้กดเบิ่งกดชมคลิปของแม่น้องเตอร์อยู่ในขณะนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ เต้าขอเอ้ย พาหลังมาเลย เตรียมตัวไปก้านอึ่งไว้แล้วเจ้า สากไฟไว้แล้วแหละ ก้านอึ่งมากินก็เจ็บพยาธิ ลุกบ่ได้อีก เวรอีก
ลูกเมียอีกว่าผัวเป็นอย่างนี้เด้
เอ้ย
นอนอยู่ 2 มื้อ 3 มื้อ
กินหยังกะผิด เจ็บหลังเจ็บแอวเนาะ เอาชวนๆจ้ะ อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวฝนตกลงมาแหละ พอดีให้มันแจบเลย ให้มันรีบชวนรีบอันนั้นก่อนซั่นเนาะ ให้มันแล้วมันทั่วก่อน แม่เตอร์จบคลิปไว้ก่อนเนาะ ผู้ทางพุ่นก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาให้ได้พี่น้องเอ้ย ฟ้าหลังหึ่งนะพุ่นน่ะ โตเนาะ ธรรมดาคือสิตกอยู่ดอกมื้อนี้ ผู้ มืดฝนมาแล้ว ทางใต้พุ่นน่ะ ครึ้มมาเลย ตกในให้มันชุ่มเย็นเนาะ พอได้มีหญ้าให้งัวให้ควายกิน นี่พี่น้องเอ้ย ลมมาได้เด้บัดนี้ เย็นได้ละเนาะ ไปซั่น ลาพี่ลาน้องเด้อ ไปพ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาปรับดินอยู่ทางหน้าบ้านหน้าเฮือนให้มันสม่ำเสมอกัน ให้มันจบมันงาม แล้วก็สิมากางตงกางเต็นท์ กางเต็นท์ไว้เพื่อแจกน้ำแจกในให้ทางพวกพี่น้องที่มาร่วมในงานบุญบ้านเฮาเนาะ ได้ม่วนได้ซื่นได้อิ่มกันพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นแนวใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ ว่าสิม่วนสิซื่นหรือแนวใดก็ถ้าติดตามรับชมนำกัน
ม่วนแหละ บุญใหญ่
เพราะว่าบ้านเฮานี่ก็บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วล่ะเนาะ ก็แต่ 3-4 ปีพี่น้องเอ้ย 4 ปีนี่แหละเนาะ มาฮอดมื้อนี้ก็ทางบ้านทางเมืองเฮาก็สิได้จัดงานบุญใหญ่หรือว่าบุญบั้งไฟเนาะ ขึ้นมาอีกปีนี้กะเฮาก็สิเตรียมความพร้อมเนาะ ทางวัดทางวาเพิ่นกะมีการจัดเตรียมเครื่องประดับประดาอยู่นำวัดนำวา ให้จบให้งาม เพื่อบ้านอื่นเมืองไกลมาได้เบิ่งได้ชมว่าบ้านเมืองเฮาเป็นแนวใดเนาะ มันก็สิคือกันอยู่บ่กับพี่น้องทางบ้านอื่นเมืองอื่นเนาะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกัน ไปซะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน มาขุดดินปรับดินนำพ่อไอเตอร์เพิ่นอีกก่อนเนาะ ทุบให้มันแตกให้มันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ดินมันบ่ค่อยอยากแจบปานใด มันเป็นก้อนใหญ่เนาะ ต้องเอาไม้เอาเสียมมาทุบ ลาพี่ลาน้องเด้อ พ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไปแล้ว สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮง เข้าเบิ่งเข้าชมคลิปแม่น้องเตอร์ เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี พู้นลูกชายกะขี่รถดู <laughs> สบายดีเถาะ
สบายดี
โอ้ย